โหนดหลังขาวคมเพชรชนกับลังสาดชาตินักเลง โหนดหลังขาวคมเพชรชนกับลังสาดชาตินักเลง โหนดหลังขาวคมเพชรครับ นี่คือโหนดหลังขาวคมเพชรของนายเก้งท่านพ่อ เจ้านายนุ้ยชื่อเก้งนั่น บอกเดี๋ยวก่อน จะกำลังจะเปลี่ยนเป็นเก้งซักอยู่ <laughs> ถ้านุ้ยหนาเจ้านายบอกว่าเปลี่ยนเป็นเก้งซัก โหนดหลังขาวคมเพชรกับโหนดหลังขาวคมเพชรนี้ ชนะครับ ชนะแดงพเนจรที่รัตภูมิครับ ลังสาดชาตินักเลงครับ ลังสาดชาตินักเลงหรือว่าไอ้ชิงคลิงครับ ของนายบ่าวพัทลุงครับ เป็นคู่เอกพิเศษประจำวันประจำรอบของสนามยี่ในครับ ระหว่างวัวพัทลุงกับวัวท่านพ่อครับ นี่คือลังสาดชาตินักเลงหรือว่าลังสาดชิงคลิง จากท่านพ่อครับ จากท่านพ่อครับ เพราะว่าแทงลำใหญ่ดีเด้อครับ นากี่ครั้งต่อเดียวทักแรกครับ ต่อเดียวทักเดียวแรกครับ แรกว่ามันลำนักครับ ก็บอกลำนัก ข้างนัก ยอดนัก แต่ว่าตัวแรกว่าครับ สักครู่มีคำตอบครับ เดินทางวันนี้ว่าเดินทาง ลังสาดลูกทีลูกถิ่นครับ เป็นแดงครับ เป็นสีน้ำตาลแดง นครหรือพัทลุง พัทลุงหรือนครครับ พัทลุงอยู่ซ้ายครับ นครอยู่ขวา นี่ เปรียบเปรียบกันเลยครับ นี่ ปลายยอด ปลายยอด มีลังสาดโดนครับ ไอ้จากนครเป็นฝ่ายได้เปรียบ 2-1 นะครับ แต่ใช้ปลายยอดได้จัดจ้านนี้ครับ นี่ปลายยอดครับ ปลายยอดดอนครับ ปลายยอดดอน ปลายยอดดอน บอกเลยว่าปลายยอดดอนนี่ตัวใหญ่ได้ข้างครับ หน้าเสียวเหมือนกัน ปะตัวใหญ่ได้ครับ นี่ ตัวใหญ่ได้พละครับ ต้านไหวไม่ไหว นี่ ใช้ปลายยอดจับ ผิดถูกหวานที่จริงแทงแล้วไปหลังเลย อิว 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 อิวกับอิว อิวแบบสโลว์ครับ นี่ โดน โดน ท่านรองเอครับ ท่านรองเอ แทงโหด แทงอิว แทงโอย แทงโหด แทงหยุด แทงซัด นี่ ตื่นตาตื่นใจ ตื่นตะลึง ตื่นเต้นทีเดียวครับ ตลาดหุ้นตลาดวัวครับ ตลาดหุ้นตลาดวัว อิว อิว โอย โหด หยุด หยุด ซัด ซัด ไอ้ลังสาดว่าโชคดี ที่ไม่เข้านี่ ที่ไม่ลาวสองดอก ยังไม่เล่นครับนี่ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว โดนเยอะครับ โดนเยอะ นี่เป็นต่อ 2-1 ครับ แต่ว่านาทีนี้ ถูกแทงโหดแทงเยี่ยมดีครับ เละเทะดีแล้วเรื่องนี้ พี่เลี้ยงว่าให้เวียนวะ <laughs> พี่เลี้ยงว่าให้เวียนแมวแล้ว ยอมสารภาพ ยอมสารภาพ แอกโพหน่อย แอกโพ แอกโพ ครับ ก็ยอมแพ้ ก็ยอมแพ้ ลังสาดกับลังสาดชิงคลิงครับ ไม่รู้ไม่ได้ครับ ถูกโดนเยอะครับ ถูกโดนเยอะ นี่ ของนายหัวธนานครับ ของทนายธนานจากท่านพ่อ ทีมงานนายธนานครับ ก็ทนายธนานครับ นำโดยนายหัวแมวจากท่านพ่อครับ มาเป็นที่ 1 ของสาย สุดสวยสุดยอดสุดเลยทีเดียวครับ